โอเค สวัสดีครับผมนะครับ Spirit Rising นะฮะ วันนี้เราก็ มา พูดถึง บทที่3นะครับ หรือ EP ที่3นะครับของ9ตอนนะครับ Basic Big Bike นะครับ ที่นำมาจากเอกสารที่แปลมาจากภาษาญี่ปุ่นนะครับ ที่เขียนโดยนักแข่งญี่ปุ่นนะครับ ก็ วันนี้เรื่องเบรกหลังนะครับ คือ ผมอยากให้สังเกตนะครับ เข้าเรื่องเลยนะครับ ไม่ต้องลีลามาก <laughs> คือพี่คนที่เขียนเนี่ยนะครับ ผมว่าเขามีการจัดลำดับความสำคัญที่ ถ้าส่วนตัวเนี้ย พอเราขี่รถเนี่ยและรู้เลยว่าสิ่งที่เขาจัดลำดับความสำคัญไว้เนี่ย มันถูกต้องเลยนะครับ อันดับแรกก็คือต้องเข้าใจ self steer ก่อน เราต้องทำตัวไม่เป็นอุปสรรคขัดขวางการเลี้ยวของรถ ต้องเป็นธรรมชาติไปกับรถนะครับใช่ไหมครับ บทที่2เนี่ยเขาพูดถึง Machine Hold นะครับ ซึ่งมันโคตรสำคัญคือการที่เราจะ เขาเรียกว่า hold เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าต้องออกแรงเยอะ แต่ว่าคุณจะ grip คุณจะอยู่บนรถยังไงให้มีความมั่นคง มากกว่านั้นน่ะคือคุณต้องมั่นคงบนรถ แต่คุณต้อง control รถได้ด้วยนะครับ คุณจะเป็นหนึ่งเดียวกับรถได้ยังไง ผมว่าเรื่องนี้มันโคตรสำคัญนะ เพราะว่าสุดท้ายมันมีผลกับประสิทธิภาพในการขับขี่ไง นะครับ และบทที่3เนี่ยเขามาพูดถึงเบรกหลังทันทีเลยนะ เขาพูดถึงเบรกหลังเลยนะครับ ซึ่งผมมองว่า เฮ้ย จากประสบการณ์ 20 ปีที่ขี่มอเตอร์ไซค์มา เฮ้ย แม่งใช่ว่ะ ซึ่ง ผมว่าเขาน่าจะมีปัญหาเดียวกัน และก็น่าจะเป็นปัญหาเดียวกันทั่วโลกเรื่องความเข้าใจหรือทัศนคติของการขับขี่นะ เพราะว่าเรื่องเบรกหลังเนี่ยมันเป็นปัญหาจริงๆนะ คือสังเกตนะครับ เขาจะมีคำที่เขียนไว้ในบทความอันดับแรกคือว่าใช้เบรกหลังในการปรับแต่งความเร็วและ control balance ซึ่งอันเนี้ย <coughs> การที่เขายกและเขียนขึ้นมาในแยกออกมาเนี่ยแสดงว่ามีความสำคัญเป็นประโยคหรือแนวคิดที่มีความสำคัญนะครับ 2คือ การ control เบรกหลังนะครับ หรือการ control ล้อหลังได้เนี่ยคือการ control การขับขี่นั่นเอง ผมว่าอันนี้ใช่มากๆเลย เดี๋ยวค่อยอธิบายทีนะครับ <coughs> เดี๋ยวค่อยอธิบายทีละข้อนะ3ก็คือเขาพูดย้ำชัดเจนนะว่าไม่อยากให้เข้าใจผิดว่าเบรกหลังไม่มีประโยชน์และไม่จำเป็นต้องใช้ คือขอพูดเรื่องนี้ก่อนเลยนะการดอกจันเลยนะ คือเรื่องนี้คือผมขี่รถเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ยุคแรกที่ หัดขี่นะ เราจะเจอทัศนคติแบบว่าเหมือนกับแอนตี้การใช้เบรกหลังอะ พอหน่อยใช่ไหม คือลงไปในหลาย ๆ ที่เนี่ยจะเห็นเลยว่า มันมีการพูดถึงทัศนคติในการใช้เบรกหลังคือว่าเหมือนกับไม่ให้ใช้เลยหรือคนที่ใช้แม่งอ่อนอะ พอหน่อยใช่ไหมมันจะเป็นอย่างนั้นไปเลยนะ เพราะฉะนั้น แล้วทัศนคติอย่างเงี้ยทุกวันนี้ก็มีอยู่วิธีการคิดอย่างเงี้ยก็มีอยู่คือขี่รถโดยไม่ใช้เบรกหลังเว้ย ซึ่งบอกว่าเฮ้ยเรามานั่งคิดดูก่อนนะเราคิด make sense ก่อนนะว่าหนึ่งคือวิศวกรที่เขาออกแบบรถมาเนี่ยถ้ามันไม่จำเป็นเนี่ยเขาไม่ใส่เข้ามาหรอก นึกออกใช่ไหมคือถ้าไม่จำเป็นเขาไม่ใส่มา ลองสังเกตบนมอเตอร์ไซค์นะครับมันมีแต่สิ่งที่จำเป็นทั้งสิ้น คือทุกวันนี้นะครับทุกวันนี้การออกแบบรถอ่ะ ต้องการแรงม้าสูงถูกไหม แล้วต้องการให้รถน้ำหนักเบาที่สุดเพื่อให้แรงม้าต่อน้ำหนักเนี่ย มันมีเขาเรียก ratio คือให้แรงม้าให้ม้าตัวหนึ่งแบกน้ำหนักน้อยที่สุดนึกออกใช่ไหมเพื่อให้มีกำลังและมีอัตราเร่งที่ดีมีพละกำลังที่สูง นึกออกใช่ไหมเขาพัฒนากันเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่ไม่จำเป็นเนี่ยเขาไม่ใส่มาแน่นอนเขาต้องใส่สิ่งที่จำเป็นด้วยเพราะฉะนั้นเขาถึงว่าทำไมต้องทำวัสดุน้ำหนักเบาเบรกที่ดีเนี่ยเลยต้องมีน้ำหนักเบาไปด้วยใช่ไหมแต่ประสิทธิภาพสูง คิดค้นกันมากมายพัฒนาเทคโนโลยีกันมากมายมีทีมวิศวกรพัฒนาไม่ว่าจะเป็นตัวรถเองหรือของแต่งที่ใส่ในรถ ใช่ไหม after market ต่างๆเนี่ยเพราะนั้น ถ้ามันไม่จำเป็นเขาไม่ใส่มา <laughs> นึกออกใช่ปะอันดับแรกนะ สองก็คือทีมวิศวกรเนี่ย มันไม่ได้มีคนเดียวนะผมอยากให้ respect ทีมวิศวกรหรือว่า respect แบรนด์เขานิดนึงอ่ะเพราะว่า แน่นอนเขาต้องมีแนวคิดในการพัฒนาสินค้าที่มันต้องเป็นมิตรกับผู้บริโภคอ่ะนึกออกใช่ปะคงไม่แบบ คือโอเคอ่ะใส่มาแล้ว อย่างน้อยมันก็ต้องมีประสิทธิภาพที่ดีที่มันอยู่ในขอบเขตอ่ะพอนึกออกใช่ไหมของความปลอดภัยนะครับเพราะว่าแนวคิดการออกแบบรถเนี่ย คือเขาคำนึงถึงปัจจัยหลายอย่างที่เราไม่รู้นะนึกออกใช่ไหมอย่างทุกวันเนี่ย มันมีของแต่งใส่มามากมายเลยใช่ไหมเป็น option อย่างเช่นพวก ที่จะช่วยเรานะเช่น Cornering ABS อย่างเงี้ยใช่ไหมฮะเราไม่นับ ABS นี่คือพื้นฐานไปแล้วพอ Cornering ABS เนี่ยคือเบรกที่ช่วยในการเข้าโค้งได้ที่จะไม่มีอาการเบรกหน้าที่แบบว่าทำให้เราแหกโค้งออกไปเนี่ยใช่ไหมครับช่วยเราใช่ไหมครับ traction control ต่างๆใช่ไหม anti slip control ต่างๆเนี่ยIMU 6 แกนเพื่อช่วยแล้วมีกล่องตัดนู่นนั่นการยกลงยกล้อต่างๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพวกนี้ที่มันใส่มาน้ำหนักมันมากขึ้นทั้งนั้นแล้วมันทำให้รถน้ำหนักมากขึ้นแต่แน่นอนเพื่อประสิทธิภาพที่มันดีขึ้นและให้เราปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองนะครับ นึกออกใช่ไหม Ride by wire อย่างเงี้ยแรกๆก็จะเป็นเรื่องนั้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้อง respect เขานิดนึงอะเนาะว่าเขาคงไม่ทำของส่วนๆมาให้ นะครับ มากไปกว่านั้นคือว่า ไอ้ทัศนคติแบบนี้ที่มันถูกส่งต่อมาเนี่ยนะครับคือเราฟังใครเพราะการเลือกรับคือผมว่าเรื่องนี้ผมพยายามเน้นมากๆนะในไลฟ์ใน Spirit Rising นะคือพยายามเน้นเรื่องมาคือว่าเรากำลังฟังใครอยู่นะครับมันสำคัญมากๆเพราะ ฟังไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกความแนะนำเนี่ยมาจากความหวังดีมาจากความที่แบบอยากให้สิ่งที่ดีๆอ่ะแต่แน่นอนบางครั้งคนพูดเขาไม่รู้ตัวเองว่าเขาอยู่จุดไหน นี่ใช่ครับผมเองทุกวันนี้ก็เหมือนกันนะถูกไหม คือ ผมหวังดีแต่แน่นอนครับผมไม่ได้บอกให้เชื่อผมทันทีแต่ลองคิดวิเคราะห์ด้วยเหตุและผลดูว่ามัน make sense ไหมนะครับ สองคือมันตอบโจทย์คุณไหมและเอาไป adapt ใช้แล้วมันตอบโจทย์หรือตอบความต้องการของคุณหรือเปล่าแล้วมันปลอดภัยไหม คือสิ่งที่ต้องคิดก่อนนะพอนึกออกใช่ไหมคือเราฟังได้เพราะว่า พระเจ้าให้หูมาสองหูแล้วก็ฟังให้ตามาสองตาแล้วก็สังเกตแล้วก็เรียนรู้ไงพอนึกออกใช่ไหมแล้วก็ให้สมองมาแล้วก็เข้าไปแล้วก็รับสารเข้าไปแล้วก็คิดแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็พิจารณาด้วยสมองส่วนหน้าด้วยว่าเฮ้ยมีเหตุผลไหมใช่ไหมครับ เนาะเราก็ถ้าเรายังไม่เข้าใจมันจริงๆเราก็อาจจะเขาเรียกว่าหาหลักฐานดูว่าไอ้สิ่งที่พูดมันใช้ได้จริงๆหรือเปล่ามีสิ่งอธิบายที่อื่นอีกไหมใช่ไหม เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเชื่อใครตัดสินใจทำอะไรสักอย่างที่มีผลกับรถหรือการขี่หรือความปลอดภัยของตัวเราเนี่ยผมว่ามันควรต้องเช็คก่อนนิดนึงเนอะใช่ปะไม่ให้เชื่อแล้วทำตามเลย เรื่องนี้มันไม่เหมือนพูดแล้วอึดอัดนะคืออย่างนี้ผมจะเล่าให้ฟังอันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ย คือตอนที่ผมมาขี่รถใหม่ๆเนี่ยคือพี่ๆเนี่ยที่ผมเรียนรู้มาส่วนใหญ่ทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพี่อ้วนพรพิงนะครับช่างสาสามโมโตนะฮะที่เชียงใหม่ครับพี่มอสนะครับร้านโมโนสดเนี่ยนะครับหรือแม้แต่เพื่อนๆที่ขี่รถด้วยกันไม่ว่าจะเป็นพวกพี่เสกหรือว่าเพื่อนๆที่เชียงใหม่เนี่ย คือส่วนมากเนี่ยจะเขาเรียกว่า ให้ใช้เบรกหลังหรือมีการฝึกกันใช้เบรกหลังนะครับอย่างที่พี่เขาบอกเลยนะครับ แต่ทีเนี้ยพอมาอยู่ในสังคมที่เปิดกว้างขึ้นนะผมอยู่บ้านนอกผมก็ขี่ในกลุ่มแบบเล็กๆบ้านนอกของเราแล้วก็ขี่ขึ้นดอยอะไรกันไปใช่ป่ะ พอมาอยู่ในสังคมกรุงเทพปุ๊บเนี่ยแล้วก็เข้ามาขี่ในสนามมากขึ้นเนี่ย เฮ้ยเราเห็นทัศนคติอย่างเงี้ยแม่งเยอะว่ะคือแม่งไม่ใช้เบรกหลังไว้อะไรเงี้ยคือมันมีจุดประสงค์ของมันอะนึกออกใช่ป่ะเพราะนั้นในแต่ละสถานการณ์เนี่ย มันไม่ใช่ยกเลิก 100% ไงเพราะนึกออกใช่ไหม ทุกวันนี้เนี่ยนักแข่งของ MotoGP เองอะ ถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆเขาก็ไม่ต้องใส่เข้าไปหรอก ใช่ไหมทำไมเขาใส่ทำไมยังมีอยู่นะครับ เพราะนั้นผมว่าเรื่องเบรกหลังเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ เนาะ สำคัญนะครับ Respect วิศวกรนิดนึง2ก็คือ เราฟังคุยใครอยู่นะครับตรวจสอบนิดนึงนะครับก่อนที่จะเชื่อนะครับ แล้วก็มาคิดด้วยเหตุและผลนะครับก่อนที่จะนำไปใช้เนาะอันนี้สำคัญมากนะครับ เพราะพงศาวดารแม่งเยอะไง <laughs> อันนี้จริงๆนะคือมันมีความเชื่อผิดๆแม่งเยอะมากอ่ะในบ้านเราอ่ะนะครับผมเป็นห่วงในนี้จริงๆนะครับ <coughs> โอเค อ่ะอันนี้นะครับข้อแรกเนี่ยนะครับ ย้อนกลับไปข้อแรกที่พี่ก็บอกว่าใช้เบรกหลังในการปรับแต่งความเร็วและ control balance เนี่ยผมว่าอันนี้แม่งใช่มากๆเลยนะครับ ใช่มากๆเลยนะครับ คือจากประสบการณ์ที่ขี่มาเนี่ยผมว่าเคล็ดลับหนึ่งของการขี่มอเตอร์ไซค์คือการใช้เบรกหลังเลยล่ะเพราะอะไรรู้ไหม คือตอนที่ผมฝึก full lock เนี่ยและถ้าใครใกล้ชิดกับผมเนี่ยหรือใครติดตามเพจ ตั้งแต่เพจเก่าเนี่ยจนมาเป็น Spirit Rising เนี่ยผมจะพูดถึงการฝึก full lock อย่างมากนะครับฝึก full lock ก็คือให้ ขี่เป็นวงกลมเลยผมจะค่อนข้าง hardcore เลยแต่อันนี้คำแนะนำของพี่ที่เขียนมาเนี่ยอันนี้จะแนะนำให้ขี่เป็นเส้นตรงก่อนเนาะแล้วกดเบรกหลังไปแต่ผมเนี่ยจะหักคอเลี้ยวเลยเพราะเหมือนอย่างที่ช่างสาสอนผมมาแบบนั้นเลยนะครับ การให้เราฝึก full lock เนี่ยนะครับแบบนั้นเนี่ยมันทำให้เราละเอียดกับเบรกหลังครับ มันทำให้เราฝึกใช้เท้าครับ คือปกติเท้าเราทำอะไรบ้างครับเตะเนาะถีบนึกออกใช่ปะ แค่นั้น แล้วก็ เราไม่เคยละเอียดกับการใช้เท้า กดเบรกอะ นึกออกปะเกียร์คืองัดกดงัดกดงัดกดคือ โอเคเกียร์อาจจะค่อยๆพอคนขี่ไปเรื่องอาจจะ smooth เรื่องไข่เกียร์มากขึ้นแล้วเมื่อเบรกไปเรื่อยคุณก็จะรู้น้ำหนักมากขึ้นนึกออกใช่ปะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันสำคัญมากเรื่องละเอียดกับน้ำหนักเบรก คืออีกเรื่องนึงครับที่ผม ตอนที่หัดขี่รถวิบากเนี่ยนะครับ คือบูทวิบากอะ แม่งหนามากแล้วก็แข็งมากไงคำถามแรกนะที่ผมถามคือผมขี่ทางเรียบก่อนเนาะผมขี่ทางเรียบก่อนนะครับแล้วผมไปขี่วิบากที่หลัง แต่คำถามแรกที่ผมถามทุกคนที่ผมถามก่อนเลยคือว่าใช้เบรกหลังยังไง แต่เชื่อไหมคำตอบส่วนใหญ่นะคือ ไม่ใช้เบรกหลัง แปลกไหมผมบอกเฮ้ยใช่เหรอวะ เพราะฉะนั้นนะครับ เบรกหลังแม่งสำคัญมากนะครับสำคัญจริงๆนะครับ แล้วอีกคำพูดหนึ่งที่บอกว่าการ control ล้อหลังได้คือการ control การขับขี่หรือ control riding นั่นเองเพราะว่า จริงๆจากประสบการณ์ที่ผ่านมาครับเบรกหลังมันสำคัญและ ยิ่งการขับขี่ในเมืองเนาะผมว่าการขับขี่ในเมืองเนี่ยเบรกหลังแม่งสำคัญมากๆอ่ะ สำคัญมากๆคือเวลาคุณซอกแซกอ่ะคุณต้องใช้เบรกหลัง ลองสังเกตนะลองขี่ตามรถคันหน้าที่ใช้เบรกหลังไม่เป็นอ่ะ ลองสังเกตเลยและสังเกตคนที่ ใช้เบรกหลังเป็นเนี่ยมันจะมาขี่แล้วมันจะมั่นคงมากๆมั่นคงสุดๆนะครับ เพราะนั้น 3-4 ข้อนี้นะครับที่พี่เขาเขียนเนี่ย มันเป็นไฮไลท์มากๆเลยนะครับและทีนี้ เขาพูดถึงประโยชน์ของเบรกหลังนะครับที่เป็น4ข้อหนึ่งคือ1ก็คือเพื่อลดความเร็วนะครับหรือเพื่อหยุดนะครับ2เพื่อให้เกิดความมั่นคง3เพื่อคุมกำลังของรถ4เพื่อเป็น steering หรือการบังคับเลี้ยวนะครับซึ่ง อันเนี้ยผมว่านะ คือถ้าเกิดเราได้อ่านบทความนี้ปั๊บนะเราจะเห็นความสำคัญของเบรกหลังมากๆและจะมี mindset กับเบรกหลังเปลี่ยนไปเลยนะครับเพราะจริงๆการใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยถ้ามีเบรกหลังเนี่ยชีวิตแม่งง่ายขึ้นเยอะ <laughs> มันนึกออกป่ะนะครับอย่างแรกคือเพื่อลดความเร็วเนาะนะครับเขาแนะนำ ให้ฝึกในบทความให้บอกให้ฝึกเนอะจนเบรกล็อกเลยใช่ไหมเพื่อฝึกให้คุ้นเคยใช่ไหมครับแต่สุดท้ายคำแนะนำของเขาคือว่าเวลาที่เบรกคือเบรกหลังก่อนเบรกหน้าเกือบจะพร้อมกัน นะครับ ตรงเนี้ยเพื่ออะไร กลับไป อันแรกนะคือที่เขาบอกว่าเพื่อ control balance คือ เบรกหลัง ก่อนเบรกหน้าเพื่อ balance น้ำหนักเนี่ยใช่ไหมเบรกหลังน้ำหนักลงหลังก่อนแล้วก็เบรกหน้า รถก็จะ ถ่ายน้ำหนักลงอย่างมั่นคงทั้ง2ล้ออย่างที่ผมเคย พูดแล้วย้ำบ่อยๆนะครับเพราะว่านี่คือสิ่งที่ทำมาตลอดจริงๆนะครับ ข้อ2นะครับเพื่อให้เกิดความมั่นคงอันเนี้ย แม่งโคตรใช่เลยนะครับเพราะอะไร คือการที่เราเบรกหลังก่อนมันก็ไปพ้องกับข้อแรกนะก็คือทั้ง balance และให้เกิดความมั่นคงด้วยเพราะว่าเวลาที่เราถ่ายน้ำหนักในบทความเขาจะเขียนไว้เลยว่าเวลาที่เราถ่ายน้ำหนักลงหลังก่อนเนี่ยคือตัวเราอ่ะคือถ้าเบรกหน้าโช้คหน้าจะยุบไง เนี่ยใช่ไหมโช้คหน้าจะยุบนะครับ โช้คหน้ายุบ weight transfer มันจะย้ายไปข้างหน้าแต่นี้ถ้าคน grip รถไม่เป็นก็จะเกิดปัญหาเยอะเลยเนอะใช่ป่ะเพราะมันจะเชื่อมโยงมากันหมดเลยตั้งแต่ ท่านั่งใช่ไหม holding หรือการ grip รถถูกปะเนี่ยเพราะฉะนั้นมันจะเชื่อมโยงกันหมด3คือเรื่องการใช้เบรกเพราะมันเกี่ยวกับ weight transfer คือการถ่ายน้ำหนัก นะครับ มากไปกว่านั้นคือความมั่นคงเนี่ยต่อยอดไปถึงพวกนักคนที่ขี่ในสนามเลยนะ คือ เบรกหลังเนี่ยมันใช้เพื่อ คือเวลาที่เราใช้อ่ะมันใช้เป็นการเขาเรียกว่า trail brake เพื่อให้ควบคุมการยืดยุบของโช้คอ่ะ เนอะใช่ป่ะครับเรา trail brake หน้านะครับเพื่อให้โช้คยุบเพื่อให้เราเลี้ยวง่ายคือส่วนหนึ่งถูกไหมครับเพื่อ มันมีหลายมิติในการเบรกนะพอนึกออกใช่ไหมเบรกเพื่อให้ โช้คยุบด้วยเบรกเพื่อลดความเร็วด้วยเบรกเพื่อจะให้เร็วและไปต่อด้วยพอนึกออกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นการใช้เบรกหลังนี่ก็เหมือนกันไม่ว่าจะการที่จะแบบ เริ่มเบรกนะครับแล้วปล่อยเบรกนะครับพร้อมกับเดินคันเร่งเนี่ยมันเป็นการ control ช่วงล่างทั้งหมดเลยนะครับให้รถมีอาการเขาเรียกว่าเข้าครั้งเดียวยุบครั้งเดียวแล้วก็ปล่อย release ออกครั้งเดียวแล้วรถยืดโช้คยืดครั้งเดียวมีอาการครั้งเดียวนั้นการพุ่งออกไปของรถจะมีประสิทธิภาพที่ดีกว่า พอนึกออกใช่ไหมผมว่าคนที่ขี่สนามเนี่ยน่าจะเข้าใจแต่ถ้าคนที่ไม่ขี่สนามจินตนาการตามอย่างนี้คือว่าลองคิดนะว่าถ้าคุณทำอะไรหลายครั้งในหนึ่งโค้งอ่ะเช่นเบรกจึ๊ก ยกอึกเบรกอึกมันก็จะเป็นอย่างนี้เนอะใช่ป่ะรถจะไม่เสถียรรถจะมีอาการเยอะเพราะฉะนั้น คำแนะนำก็คือให้พยายามฝึกสังเกตไหมเวลาที่เราไปฝึกในสนามฝึกหรืออะไรก็ถึงแม้จะเป็น safety นะไอเดียเขาให้ทำเป็นจังหวะเดียวว่าจะยก เบรกถูกไหมผ่านกลางโค้ง อันนี้ต้องอธิบายก่อนไม่อธิบายไม่ได้ ขอ interrupt เรื่องนี้นิดนึงนะ คือในสนามฝึกเนี่ยนะครับ มันเป็นสถานที่ฝึก มันจะมีบริบทที่เขาพูดแล้วสอนอีกแบบหนึ่ง แต่ในสถานการณ์จริงที่เราไปขี่เนี่ย มันก็จะแตกต่างจากในสนามฝึกนะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เอาทักษะมาขี่บนถนนต้องมีการประยุกต์ใช้และปรับใช้นะครับ เพราะในสนามเราจะขี่ในพื้นที่ที่ หมายถึงสนามฝึกขับขี่นะครับสนามฝึกขับขี่ไม่ใช่สนามแข่งนะ สนามฝึกขับขี่หรือโรงเรียนสอนขับขี่หรือตามคอร์สที่สอนขับขี่เราขี่ในพื้นที่ที่สร้างขึ้นแล้วเห็นทางเข้าทางออกอย่างชัดเจนสามารถมองเห็นได้ว่าตรงไหนคือ apex นึกออกใช่ปะ แต่เวลาที่เรามาขี่บนถนนจริงๆเราส่วนมาก หรือ ส่วนใหญ่จะไม่เห็น apex หรือจะไม่สามารถเข้า apex ได้เพราะนั้น เวลาฝึกเราเน้นเข้าใจไอเดียนะครับเวลาฝึกเข้าใจไอเดียแต่ตอนใช้ใช้อีกแบบหนึ่งเพราะบนถนนเข้า apex ไม่ได้ เนี่ยใช่ไหมผมพูดหลายครั้งเรื่องนี้นะเพราะนั้น คุณต้องแยกให้ออกระหว่างการไปเรียนรู้ แล้ว get ไอเดีย การไปเรียนรู้แล้วฝึกความทรงจำกล้ามเนื้อและมีประสบการณ์ ส่วนการนำออกมาใช้การประยุกต์ใช้การปรับใช้ให้เหมาะสมกับพื้นที่นั้นๆการขับขี่ในช่วงเวลานั้นๆ ในสถานการณ์นั้นๆเป็นอีกเรื่องนึงนะครับ ไม่ใช่ยก mindset นั้นออกมาแล้วว่าขี่ถนนกูต้องเข้า apex เว้ยกูต้องพับตรงนี้เว้ยมันไม่ใช่นะครับผมขอหน่อยใช่ไหมต้องแยกนี้ให้ออกด้วยนะครับ interrupt มาเรื่องนี้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การฝึกที่มันเป็นจังหวะเดียวทำให้เราขี่ปลอดภัยมากขึ้นยกครั้งเดียวโช้คมีอาการครั้งเดียวถูกไหมเปลี่ยนเกียร์ครั้งเดียวเบรกครั้งเดียวทุกอย่างมีอาการครั้งเดียวแล้วเมื่อเข้าไปกลางโค้งแล้วเนี่ยนะครับ นักแข่งส่วนใหญ่ก็จะใช้มีการ trail brake อยู่เพื่อให้ เกิดการยุบครั้งเดียวเป็นการ control เบรกนึกออกไหม control ช่วงล่างอะนะครับ เสร็จแล้วเมื่อเขาเริ่ม release เขาจะปล่อยแล้วก็เดินคันเร่งมันก็จะยืดออกครั้งเดียว มันก็จะพุ่งไปข้างหน้าแบบนั้นนะครับแต่เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันก็สูงขึ้นหรือแม้แต่เรื่อง ทำไม BM จึงขี่ได้ง่ายกว่าเพราะโช้คอัพที่เป็น Telelever เนี่ยนะครับช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้โช้คอัพที่เป็น Dual Lever ในตัว K12R K12S ก็แก้ปัญหาเรื่องนี้นะครับทำให้การขี่เนี่ยคือมันยืดยุบเป็นจังหวะเดียวมากกว่าคือถ้าเราไม่ได้ใช้เบรกหรือว่าใช้ เราไม่รู้เสียอาการเยอะนะคือตัวเนี้ยทำให้หน้ารถหน้าและหลังยุบเท่ากันอยู่แล้วเป็นเรื่องฟิสิกส์ที่แตกต่างกันแตกต่างจาก telescopic หรือ telescopic upside down นะครับเนาะ เพราะนั้น มันเป็นการใช้เบรกเนี่ยเพื่อสร้างความมั่นคงสร้าง balance ได้นะครับแล้วสิ่งสำคัญที่สุดก็คือข้อ3ที่บอกว่าเพื่อควบคุม กำลังของรถนะครับอันเนี้ยเห็นได้ชัดมากๆก็คือในขณะที่เราขับขี่ไปเนี่ยนะครับ ที่วันนี้ทุกคนพูดถึง Honda เนี่ยจะพูดถึง <coughs> low speed balance ถูกไหม low speed balance การขับขี่ในความเร็วต่ำเพราะว่าอะไร เพราะว่า ในสถานการณ์จริงที่เราต้องซอกแซกอ่ะคือในกรุงเทพมันมีเรื่องนี้เยอะเราต้องซอกแซกคือต้องใช้เบรกหลังกับคันเร่ง นะครับเพราะฉะนั้นการใช้เบรกหลังเนี่ย การกด ต้องฝึกนะเราจะได้เข้าใจว่ากดเป็นจังหวะเดียวแต่แน่นอนครับมันจะไม่ใช่การกดย้ำๆถ้ากดย้ำๆเนี่ยรถจะมีอาการแต่ที่ว่าจะอึดอึดอึดอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องฝึกในการที่น้ำหนักการกดนะครับจังหวะการกดนะครับ แล้วก็ในการคอคันเร่ง การรับ information เข้ามาในการขับขี่ด้วยเพราะนั้น ผมถึงบอกว่าเบรกหลังเนี่ย มันเป็นตัวช่วยที่แบบว่าช่วยทุกสถานการณ์ ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นอะว่าง่ายนะครับบนเบรกหลังมันสำคัญมากๆนะครับ ข้อ4นะครับที่เขาบอกว่าเป็น steering คือการบังคับเลี้ยวอันนี้ก็คืออยู่ในกลุ่มของพวก ซิ่งซิ่งหน่อยหรือพวกวิบากนะครับเนาะเราก็จะเห็นว่าเขาก็จะคือใช้การสะบัดตูดสะบัดก้นในการเลี้ยวนะครับก็คือใช้เบรกหลังช่วยล้อล็อกก็จะช่วยในการเลี้ยวได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกทักษะหนึ่งที่ต้องไปฝึกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับอยากสรุปว่าอย่างนี้นะครับ <coughs> การจัดลำดับความสำคัญของพี่เขาเนี่ยนะครับนักแข่งญี่ปุ่นที่เขียนบทความลงใน magazine Big Machine เนี่ยเขาจัดลำดับเบรกหลังอยู่อันดับที่3เลยนะครับ แยกเลยครับว่าคือเบรกหลังเลยนะครับผมเพราะฉะนั้น เบรกหลังสำคัญมากครับนะครับ คำแนะนำของผมก็คือฝึกตามที่เขาแนะนำในหนังสือครับผมว่ากระบวนการฝึกเขาว่าโอเคมากๆเลย แต่ถ้าเป็นไปได้นะครับผมอยากให้มาฝึก full lock นะครับ full lock ที่เป็นความเร็วช้าจริงๆนะครับแล้วขี่วนวนซ้ายวนขวานะครับลองไปหาคลิปเก่าๆของผมได้นะครับก็คือที่แนะนำเรื่องการฝึก full lock ไปนะครับ คือ ผมอยากจะบอกว่า ฝึกเถอะ ถ้าเป็นไปได้นะฝึกเถอะแล้วคือเมื่อคุณเป็นแล้วอ่ะเมื่อคุณเป็นแล้วอ่ะมันจะเป็นไปตลอดกาลพอนึกออกใช่ป่ะเมื่อมันเป็นแล้วมันเป็นไปตลอดกาล ถ้าคุณทำได้แล้วคุณจะทำได้ตลอดกาล แน่นอนครับตอนฝึกแม่งยาก คือแม่งยากใช่ถูกมันยาก แต่ถ้าคุณทำได้แล้วมันทำได้เลยไงเพราะฉะนั้นค่อยๆฝึกครับแล้วมันจะเป็น ผมเล่าอย่างนี้ผมก็เล่าซ้ำเรื่องเดิมนะก็คือตอนที่ช่างสาแนะนำผมเนี่ย นะครับ ผมขี่ Silver 4เนี่ยตอนนั้นเนี่ยไล่ตาม FTR 223อ่ะแม่งไม่ทันอ่ะ Silver 4คือ400นะ FTR 223คือ Honda นะครับ223 cc นะครับเป็นรถ Tracker นะครับยุคนั้นน่ะมันจะมีแบบ TW ดังนะครับนานมากมานะนานมากแล้วก็ FTR 223ตอนนั้นกลุ่มช่างสาเนี่ยนะครับช่างสาพี่อ้วนพวกเนี้ย พี่ต้อมโกต่ออะไรพวกนี้นะครับก็ซื้อคนละคันแล้วก็ขี่เป็นแบบเป็นกลุ่มขึ้นสเมิงเนี่ยผมนี่ก็เป็นเด็กน้อยนะคือเด็กน้อยไม่ใช่อายุน้อยนะคือแก่แต่ว่าพยายามพัฒนาการขับขี่ก็คือไล่ตามพี่เขานะครับพยายามคือยุคนั้นการจะขี่ในสนามเนี่ย มันก็มี นะที่เชียงใหม่มีสนามเชียงใหม่สปีดเวย์นะเป็นสนามโกคาร์ทเล็กๆนะครับมีอยู่มาสัก1 2 3 4 5ประมาณ6 7โค้งประมาณนั้นนะครับ เป็นตัวยูยึกยือยึกยือนะครับ เพราะนั้นเนี่ย คือการขี่สมัยก่อนการพัฒนาฝีมือคือต้องพยายามขี่ตามคนเก่งอะพอนึกออกใช่ป่ะแม่งขี่ไม่ทันอะลงเสมิงมาเสร็จปั๊บมาขึ้นดอยสุเทพ มาจอดจนจุดชมวิวที่2ช่างสาก็บอกว่าแขกมึงหลังแข็งว่ะหลังแข็ง คือหลังแข็งยังไงวะแต่ก็เขาก็แนะนำว่าต้องขี่ต้องแบบหลังเป็นรูปตัว S อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมจัด position ในการขี่ใช่ไหมแล้วก็ ให้ฝึก full lock ช่างสาบอกว่าฝึก full lock มาอย่างเงี้ย ผมก็ถามช่างสาทำไงครับช่างสาก็บอกตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะเสร็จแล้วก็ผมก็ไปฝึกผมฝึกใต้คอนโดคืออยู่เชียงใหม่คืออยู่คอนโดนะไม่ได้มีบ้านนะครับ ฝึกใต้คอนโดวนอยู่อย่างนั้นนะผมฝึกเป็นอาทิตย์เลยนะ ฝึกวนอยู่ใต้คอนโดฝึกแรกบอกเลยว่าล้มนะครับ เพราะฉะนั้นถึงบอกคำแนะนำก็คือต้องใส่ชุดเต็มนะครับนะอย่าขากางเกงกว้างเกินไปอะไรอย่างเงี้ยคือ แนะนำไปเยอะมาก สุดท้ายพอฝึกได้ปั๊บเนี่ยนะครับ ผมไม่ขี่ถนนเลยนะ ฝึกอยู่ใต้คอนโดอย่างเดียว ฝึกวนขวาวนซ้ายวนขวาได้วนซ้ายแล้วก็เป็นเลข8นะครับ คือใต้คอนโดเนี่ย จำได้คือช่วงที่ฝึกเนี่ยบางวันมันมีฝนตกเราก็อยู่ใต้คอนโดนะน้ำก็จะมาขังในพื้นก็จะมีรอยน้ำขังบ้างนิดหน่อยคือเราขี่จนล้อแม่งทับกันเป็นแบบ พื้นที่เดียวกันเหมือนคนที่เคยเห็นคนฝึกวิบากนะขี่เป็นเลข8แล้วแม่งล้อวนอย่างนั้นนะเป็นเลข8เป็น infinity อ่ะ อย่างนั้นนะจนล้อแม่งทับเป็นลายเดียวกัน นั่นแหละ แล้วออกมาขี่ แล้วมาขี่เชื่อไหมแม่งไล่ตามพี่เขาถามแล้วก็ถามมึงไปทำอะไรมา มึงหายไปไหนมามึงไปทำอะไรมาโอ้ก็ฝึก full lock อย่างที่พี่บอกไง คือ มันจะเปลี่ยนการขับขี่นะครับผมแนะนำเลยนะครับฝึก full lock แม่งเปลี่ยนการขับขี่จริงๆเพราะว่ามันเปลี่ยนความทรงจำกล้ามเนื้อเราได้ละเอียดกับเบรกหลังเพราะเมื่อเราต้องใช้มันจะละเอียดมากขึ้นเราจะละเอียดคันเร่ง และเราต้องใช้ในสถานการณ์จริงเราจะละเอียดมากขึ้นเราต้องใช้คลัตช์เนี่ยเราจะละเอียดมากขึ้นเราต้องพยายามทรงตัวในความเร็วต่ำเพราะฉะนั้น balance เราจะดีขึ้นท่านั่งเราจะถูกต้องมากขึ้นการถ่ายเราต่างๆมันจะดีขึ้นนะครับ เราต้องขี่วนซ้ายวนขวา การขยับร่างกายเนี่ยการ movement เนี่ยนะครับขี่วนขวาก็วนอยู่อย่างเงี้ยวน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 แล้วการมองก็จะดีขึ้น position ในการมองสายตาจะดีขึ้น ซ้ายอย่างเงี้ยซ้ายไปขวาแล้วก็ซ้ายเนี่ยการ movement ร่างกายเรามันจะดีขึ้นทั้งหมดนะครับ full lock นะครับแก้ปัญหาทุกอย่างจริงๆนะครับผมว่าทำเถอะนะครับถ้าอยากพัฒนาการขับขี่จริงๆนะครับทุกบทสำคัญต่อเนื่องกันหมดครับทุกบทสำคัญต่อเนื่องกันหมดเพราะฉะนั้น ผมถึงอยากนำเสนอบทความนี้จริงๆคือแม่งสุดยอดจริงๆถ้าเกิดใครอยากขี่รถดีหรืออยากพัฒนาการขับขี่นะ และเอาความคิดหรือเอาความรู้เอาทักษะที่ฝึกเนี่ยไป adapt ใช้มีประโยชน์มากๆนะครับ โอเค สุดท้ายนะครับ อยากจะย้ำจริงๆนะครับ พงศาวดารในเมืองไทยอ่ะแม่งเยอะนะครับ แม่งเยอะนะครับ คนที่เรากำลังฟังอยู่อะ แม่งพูดอะไรมานะครับ ผมไม่ได้บอกว่าให้รังเกียจเขาหรือไม่เชื่อเขาหรือแอนตี้เขาหรือ bias อะไรนะไม่ใช่ แต่ก่อนที่เราจะเลือกรับอะไรเข้ามาในตัวเราเนี่ย คิดนิดนึงครับนะไต่ตองด้วยเหตุและผลหรือถามเขาไปเลยว่า ผมชอบถามนะ จะมีคนชอบแนะนำแบบขึ้นไปนั่งบนดอยแล้วก็จะบอกเอ้ยน้องขี่มาแล้วผมชอบทำตัวโง่ๆไง <laughs> นิสัยนี้ติดมาจนแก่เลยนะ หลายคนโดน <laughs> ผมไม่ใช่แบบ ทำตัวแบบมือใหม่อ่ะแล้วก็ถามว่าแล้วมันยังไงล่ะครับอะไรเงี้ยแนะนำผมหน่อยเนี่ยแล้วก็จะฟังเขาพูดแล้วในใจนี่ไม่ใช่เหรอวะมึงแม่ง ไม่น่าใช่วะอะไรเงี้ยนะครับ เพราะนั้นเอะใจครับนะครับเอะใจหรือถามเขาเลยว่าทำไมนะครับ ถ้ามีคนพยายามแนะนำเราก็ถามว่าทำไมต้องทำแบบนั้น เพราะอะไรทำไมต้องทำแบบนั้น มีเหตุผลอะไรนะครับ ถามเหตุและผลครับ อย่างน้อยก็เป็นการเปิดรับความรู้ใหม่ๆนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้นะครับหรือ ถ้าเรา ไม่ตั้งคำถามเราก็อาจจะไม่รู้จริงแต่ถ้าตั้งคำถามเราก็ได้ความรู้มากขึ้นเนอะใช่ไหมครับเราไม่ได้ตั้งคำถามเพื่อจะจับผิดเขานะแต่ว่าเราต้องการรู้บางทีคือผมไม่ได้กวนตีนนะแต่ว่าเราก็อยากรู้ในสิ่งที่บางทีเราก็ไม่รู้อะเราต้องยอมรับที่บอกว่า เขาอาจจะยังไม่ได้พูดสิ่งที่เขารู้ลึกๆมาก็ได้เราต้องถามเขาว่าเฮ้ยจริงๆอะเขารู้แบบไหนใช่ป่ะผมก็ยังมีคำถามถามประจำถ้ามีโอกาสก็จะถามเลยว่าทำไมต้องทำแบบนั้นบางครั้งก็ถามคำถามเดิมๆที่เราอาจจะเคยรู้มาแล้วแต่เมื่อเราถามคนใหม่อ่ะอาจจะได้คำตอบใหม่ๆมากขึ้นนะครับ เพราะถ้ามันไม่ดีเราก็ไม่ต้องรับเข้ามาก็แค่นั้นเองแต่ถ้ามันอ้าวเฮ้ย โอ้โหอันนี้ไม่เคยได้ยินเลยแต่มันสุดยอดว่ะมันอาจจะ ต่อความรู้หรือว่าต่อสิ่งที่เรารู้ให้มันกว้างแล้วก็ลึกขึ้นอีกได้นะครับเนาะ โอเค ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใน EP หน้านะครับ EP ที่ 4 เรื่อง Full Brake ต่อไปนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่อยู่ด้วยกันมาถึงตรงนี้นะครับเนาะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากเราไปไม่มากก็น้อยนะครับ สำคัญคือ อย่าเชื่อนะครับผม <laughs> ลองดูก่อนนะครับลองดูก่อนลองฝึกดูก่อนนะครับลองอ่านนะครับลองฝึกฝนดูนะครับ เริ่มจากความเร็วต่ำๆไม่ต้องเยอะนะครับ แล้วจับความรู้สึกนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยได้ผลยังไงนะครับมาพูดคุยกันบ้างนะครับส่ง feedback กลับมานะครับทุกวันนี้ผมก็ขอบคุณนะครับที่ทุกคนให้กำลังใจนะครับเนาะเราอยู่เป็นครอบครัวเล็กๆนะตอนนี้จะเป็นครอบครัวเล็กๆเราก็จะเหนียวแน่นกันไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ ฝึกฝนแล้ว เป็นยังไงบ้างมาแลกเปลี่ยนกันครับนะครับ เพราะว่าอย่างใน Facebook เนี่ยผมว่าผมรู้สึกผมเปิดเป็นสาธารณะนะก็เข้ามาแสดงความเห็นกันได้นะว่าเป็นยังไงนะครับเนาะ เพราะว่าอย่างเงี้ยผมอยากให้เพื่อนๆที่ได้มีโอกาสฝึกแล้วอะเข้ามาแชร์ประสบการณ์นะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเราได้เห็นว่าเฮ้ยไม่ได้ผลจริงว่ะอยากจะลองไปฝึกดูบ้างพอโนใช่ไหมครับ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนใหม่ๆได้ลองเอาไปฝึกกันว่ามันได้ผลจริงลองไปฝึกกันหรือถ้าฝึกแล้วไม่ได้เล่าในช่องเรานะครับไม่ได้พูดในเพจ Facebook เนี่ยก็ไปเล่าให้เพื่อนๆฟังบ้างนะครับว่าเฮ้ยฝึกแล้วได้ผลเป็นยังไงมันแตกต่างยังไงฟีลลิ่งมันเป็นยังไงเพื่อได้กระจายความรู้เนี่ยให้กว้างออกไปมากขึ้นนะครับ คือเรื่องนี้สำคัญจริงๆอยากเชิญชวนจริงๆนะครับเพราะอย่างนี้ครับ คือผมเชื่อว่าใครบางคนจะฟังผมรู้เรื่องแต่ผมเชื่อว่าใครบางคนจะบอกว่ามึงพูดอะไรของมึงวะ คือเราจะสื่อสารกับใครบางคนได้เท่านั้นจะมีใครบางคนเท่านั้นที่ฟังเรานะครับทุกคนไม่ใช่ทุกคนจะฟังเรานะครับ ไม่ใช่ทุกคนจะฟังเราผมก็เหมือนกันจะมีคนที่ไม่ชอบขี้หน้าผมเหม็นขี้หน้าผมเหม็นขี้ฟันอะไรเงี้ยคือไม่ชอบมึงว่ะอะไรเงี้ยแต่ ถ้าคนเหล่านั้นเป็นเพื่อนของคุณนะครับ เขาฟังคุณเนี่ย เอาความรู้เนี้ย ที่ทดลองแล้ว ด้วยตัวเองและได้ประโยชน์ได้ผลลัพธ์เนี่ยไปแบ่งปันเพื่อนๆครับเพื่อนๆจะได้ปลอดภัยมากขึ้นนะครับสังคมเราก็จะเป็นผมเรียกว่า แชร์ลิงกันออกไปเนาะมันก็จะกว้างขึ้นมันจะได้โตเท่าทันความไม่รู้หรือ คือจริงๆสุดท้ายของการต่อสู้เนาะมันคือเป็นการต่อสู้ของความรู้กับความไม่รู้ ความดีกับความไม่ดีอ่ะตอนนี้ว่า มันเป็นแค่นั้นเพราะฉะนั้น หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ครับนะครับแล้วก็ออกไปบอกเขาเพื่อให้เขาได้รู้นะครับเขาได้ปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับก็ ช่วงนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับห่างไกลโควิดนะครับผม <laughs> ขับขี่ปลอดภัยห่างไกลโควิดครับนะครับ สวัสดีครับ